สวัสดีครับ ผม Sinsae Auto นะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ตัวเลขในเบอร์โทรศัพท์มือถือและฮวงจุ้ยชั้นสูงครับ วันนี้ผมจะมาให้ความรู้ด้านชุดตัวเลขนะครับในเบอร์โทรศัพท์มือถือ เลข สิบสอง ครับ เลขนี้ค่อนข้างจะเป็นเลขที่ขัดแย้งกันในตัวเองนะครับ เลขหนึ่งเนี่ยหมายความถึงเกียรติยศและชื่อเสียง ส่วนเลขสองเนี่ยหมายถึงความละมุนหรือว่าความมีเสน่ห์นั่นเอง แต่เมื่อมาใช้กันเนี่ยเขาจะหักล้างกันนะครับ เพราะฉะนั้นเลขนี้เป็นหนึ่งในตัวเลขที่ผมไม่แนะนำให้ใช้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งเลข สิบสอง เนี่ยส่วนใหญ่จะไม่เหมาะสำหรับผู้ที่ใช้ทั่วไปนะครับ เพราะว่าจะเป็นคนที่อารมณ์สองขั้ว หมายความว่าพอเวลาดีก็จะดีสุดนะครับ แต่พอเวลาร้ายก็จะร้ายที่สุดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมไม่อยากให้แนะนำให้บุคคลทั่วไปใช้เลขนี้นะครับ แต่ไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้นะครับ เลขนี้เนี่ยถ้าสำหรับคนที่ไม่เคยมีโชคลาภเลย หรือเป็นพวกที่ชอบเสี่ยงโชค วัดดวงหรือเสี่ยงดวงอะไรอย่างเงี้ยครับ พวกนี้จะช่วยไปกระตุ้นด้านโชคลาภได้ แต่ผมไม่ได้สนับสนุนนะครับ เพราะว่าเลขนี้เป็นเลขที่ให้โทษมากกว่าให้คุณ ตัวเลขนะครับไม่มีดีที่สุดหรือร้ายที่สุดนะครับ มันขึ้นอยู่กับตัวเลขที่เหมาะกับผู้ใช้คนนั้นหรือไม่ ผมจะบอกว่าตัวเลขเป็นเพียงแค่ครึ่งเดียวนะครับ อีกครึ่งหนึ่งอยู่ที่การทำตน หากคิดดีทำดีและพูดดี จะทำให้ส่งเสริมดวงชะตานะครับ แล้วส่งเสริมเบอร์โทรศัพท์ที่เราใช้เบอร์นั้น ให้ดียิ่งขึ้นไปครับ ถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ผม Sinsae Auto ครับ ขอบคุณครับ ไม่สนับสนุนให้เอาตัวเลขไปเล่นการพนันนะครับ